ตอนที่ สิบเอ็ด เรื่องก็จะต่อเนื่องจากตอนที่ สิบ เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนของโมโมจังที่ชื่อว่าจีจิคุงเนี่ยก็มาที่บ้าน โอคารุนเมื่อได้ยินว่าจีจิคุงเนี่ยคือรักแรกของโมโมจัง เขาเนี่ยก็ถึงกับอึ้งไปเลย อะไรกันนะ หมอนั่นน่ะเหรอ รักแรกของคุณอายาเสะทั้งการแต่งตัวอะไรก็ดูดีไปหมด หรือว่าที่คุณอายาเสะหลงรักคงจะเป็นความหนักแน่นของเขากันนะ แต่ก็ไม่ใช่แม้แต่อย่างใด เพราะจีจิคุงเนี่ยเป็นคนที่เออติงตองปัญญาอ่อนรั่ว <laughs> โคตรจะรั่วเลย โอ้โมโมจัง น่ารักมากคาฟู วัยรุ่นไฟเอ็มจัดอะโอ้ นั่นคุณยายนี่ สวัสดีครับคุณยาย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ยังสาวยังสวยเหมือนเดิมเลยอะคุณยายไม่ได้ยินแบบนั้นก็ไอหมอนี่นี่มันอัจฉริยะชัดๆเลย <laughs> โคตรลำเอียงอะแล้วคุณยายเนี่ยก็ได้บอกว่าว่าหลังจากนี้ต่อไปจีจีจะมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเราสักพักหนึ่งได้ยินแบบนั้นโมโมจังก็ปี๊ดแตกเลย ไอราจังเมื่อได้เห็นว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้น เธอนี่ก็เกิดวิตกกังวลเป็นอย่างมาก นี่หรือว่าจะเพิ่มจำนวนประชากรขึ้น เพื่อที่จะมาโค่นล้มฉันคนนี้ในศึกแลกนาล็อก <laughs> เฮียอะไรของมึงเนี่ยอายาเซโมโมะมานี่เลย ฉันน่ะมองแผนของเธอออกหมดแล้วล่ะน่าฉันแค่แกล้งร่วมมือกับเธอเพราะว่ามีศัตรูเป็นเอเลี่ยนก็เท่านั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดจัดการกับเจ้าพวกเอเลี่ยนนั้นได้แล้ว ต่อไปก็ถึงตาเธอแล้วล่ะนะ งั้นฉันขอไปรวบรวมพรรคพวกบ้างละจะได้เอามาต่อสู้กับเธอได้ยังไงล่ะ หลังจากนั้นไอราจังเนี่ยก็วิ่งแจ้นออกจากบ้านไปเลย โอคารุนไม่ได้เห็นแบบนั้น ก็ขอตัวกลับบ้านบ้างละฮะ คุณอายาเซะครับ งั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ก่อนจะไปเนี่ยโมโมจังก็ได้ทำมือแบบ อืมอืมนี่นี่โอคารุนอืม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 มึงดูมือกูสินี่ <laughs> กูทำมือแล้วนะ bye bye กูหน่อย แต่โอคารุนก็จะทึมใช่ย่อย เออคุณทำมือทำไมล่ะครับน่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ไง นายไม่ได้บอกนะ โอคารุนเนี่ยก็ได้เขินๆก่อนที่จะพูดออกไปว่า งั้นไว้เจอพรุ่งนี้นะครับ แล้วเขาเนี่ยก็เดินจากไป หลังจากที่โมโมจังเข้าบ้านมา เธอเนี่ยก็มาเค้นถามจีจิคุงใหญ่เลย ว่าทำไมนายจะต้องมาอยู่บ้านนี้ด้วยล่ะ คุณยายก็เลยอธิบายว่าก็คือพ่อแม่ของจีจิคุงน่ะเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน เขาเลยจะต้องมาพักที่บ้านเราสักพักหนึ่งยังไงล่ะ จีจิคุงไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยชมคุณยายไปเลย คุณยายนี่อย่างเท่เลยครับฟูคุณยายเมื่อได้ยินแบบนั้นก็จะบ้าจี้อีกแล้ว โอ้ยนายนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยนะจีจิ เอาเอางั้นเอาข้าวไปกินให้หมดเลย ข้าวเนี่ยทั้งหม้อเลย <laughs> ลำเอียงชิบหาย จีจีคุงก็ได้ชมมาอีกแล้ว คุณยายเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะฟู โอ้ยจีจีเอ้ยแกนี่โคตรอัจฉริยะอีกแล้วนะ งั้นเอาเนื้อไปกินให้หมดหม้อเลย <laughs> ลำเอียงชิบหาย และหลังจากที่พวกเขากินเสร็จกัน โมโมจังก็ได้มาเคลียร์กับจีจีคุงอะนะ เดิมทีฉันกับนายนะพวกเราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ จีจีคุงก็ได้อธิบายแบบจริงจังไปว่า ก็ตอนประถมฉันเคยล้อเลียนโมโมจังก็จริง ถึงมันจะสายไปแล้ว แต่ฉันก็รู้สึกเสียใจมากจริง ๆ เลยนะ ในตอนนี้ฉันน่ะ ดันมองเห็นผีขึ้นมาได้แล้ว ตอนฉันย้ายบ้านไป พวกเราก็เรียนมอต้นกันคนละที่นี่นะ แล้วบ้านใหม่ที่ฉันย้ายไป มันก็อยู่ในป่าเขาด้วย ฉันเองก็ชอบที่นั่นนั่นแหละ เพราะมันสงบและเงียบมากๆ แถมบ้านใหม่ที่ย้ายไปมันก็ใหญ่แล้วก็สวยมากๆด้วย ตอนแรกฉันอะโคตรจะดีด้าเลย แต่ว่าพอนานๆเข้าก็รู้สึกแปลกๆภายในบ้านนี้ อธิบายเป็นคำพูดค่อนข้างยาก เอาเป็นว่าของใช้ภายในบ้านหรือชักโครกหรือจะเป็นอ่างอาบน้ำฉันรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีอะไรผิดปกติบางอย่างด้วย แต่พอฉันเอาไปบอกพ่อแม่พวกท่านก็ไม่ยอมเชื่อ ฉันเลยได้แต่เก็บไว้ แล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นคิดฟุ้งซ่านไปอีกต่างหาก แล้วก็ใช้ชีวิตมาตลอด โดยที่ไม่สนใจเจ้าสิ่งนั้น แต่ว่านานวันเข้า มันก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉันเป็นตัวเป็นตนเลย หลังจากวันนั้นฉันก็มองเห็นตัวมันมาตลอดเลย และสุขภาพพ่อแม่ฉันมันก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เพราะงั้นฉันเลยไปขอร้องพวกหมอผีที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศมา แล้วจากนั้นหมอผีสามในห้าคนก็ฆ่าตัวตาย โดยไร้สาเหตุ แม้แต่หมอผีมืออาชีพก็ยังปัดเป่ามันไม่ได้ ที่พึ่งที่เดียวที่สุดท้ายนั่นก็คือ คุณยายของโมโมจังนั่นเอง และเมื่อคุณยายได้ยินแบบนั้น เธอก็จะบอกไปว่าเธอน่ะจะไม่ช่วยหรอกนะ เพราะว่าความสามารถของเธอนั้นมีผลแค่ในเมืองคามิโกเอะเท่านั้น ดังนั้นงานจ้างคราวนี้จะเป็นของโมโมจังนั่นเอง มนุษย์ที่ไม่เคยเห็นผีมาก่อนแต่มองเห็นผีได้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับลูกปองแปงของโอคารุนก็เป็นได้ ถ้าเจ้ารับงานนี้ล่ะก็ข้าจะซื้อชุดนักเรียนให้กี่ตัวก็ได้ งั้นข้าฝากไปตื้บบ้านผีสิงให้เละคาที่ไปเลยหลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ตัดมาณโรงเรียน ซึ่งจีจีคุงเนี่ยก็มาเข้าเรียนที่นี่เป็นวันแรก เขาเนี่ยก็บ้าๆบอๆนะ ไปแนะนำตัวหน้าฉันก็สวัสดีครับฟู ผมเอ็นโจจิจิน <laughs> สาวๆเมื่อได้เห็นหน้าเขาเนี่ยก็คลั่งไคล้กันไปตามๆกัน อาจารย์ล้นเนี่ยก็บอกว่าให้จีจีคุงนั้นไปนั่งข้างโมโมจังเลย ที่นั่งของนายจะอยู่ข้างอายาเสะนะ พวกนายเป็นญาติกันใช่ไหมล่ะ แต่จีจีคุงเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ครับผมเป็นครอบครัวเดียวกันครับฟู พวกเรานะอยู่บ้านเดียวกันครับ ผมกับโมโม อยู่บ้านหลังเดียวกัน บอกได้เลยว่า love เวอร์มากๆ love ยิ่งกว่า love เลย โคตรจะ love หลังจากนั้นก็ตัดมาดูทางฝั่งโอคารุนกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เขาก็คิดมากใหญ่เลยเรื่องโมโมจัง คาใจจังเลย คนคนนั้นเป็นรักแรกของคุณอายาเสะ งั้นตอนนี้คุณอายาเสะจะยังชอบเขาอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าทั้งสองคนจะใจตรงกัน ถ้าเกิดคุณอายาเสะคบกับคนคนนั้นเป็นแฟนขึ้นมา เธอก็จะไม่มาเป็นเพื่อนกับเราอีกต่อไปแล้วหรือเปล่านะ เธอคงจะเริ่มชอบงานอดิเรกของเขา แล้วก็เลิกสนใจเรื่องลี้ลับ จนไม่มาคุยเรื่องลี้ลับในช่วงพักเที่ยง จนไม่สามารถใช้เวลากับฉันได้อีก เราเนี่ยมันช่างน่ารังเกียจจริงๆเลย เขาเนี่ยก็คิดฟุ้งซ่านใหญ่เลย หลังจากนั้นก็ตัดมาในยามพักเที่ยง ซึ่งโอคารุนเนี่ยก็มาขยันขันแข็งออกกำลังกายใหญ่เลย แล้วไม่นานเนี่ยโมโมะก็เดินเข้ามาทำให้โอคารุนเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก จนพุ่งเหลาตกพุ่มไม้ไปเลย <laughs> เธอเนี่ยก็มานั่งกินข้าวกับโอคารุนเช่นเคยเช่นเดิมเลย แล้วโอคารุนกินข้าวเที่ยงยังเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดสองมือนายไม่ว่าง งั้นให้ฉันป้อนดีไหม โอคารุนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก จะจะจะดีเหรอครับ จะดีเหรอป้อนเลยก็ดีครับ งอม <laughs> รออ้าปากอ้าปากลอยเนาะ ก่อนที่ไม่นานเนี่ยจีจีจะเดินมาโมโมะลองดูนี่สินี่พันพีรสโยเกิร์ตอร่อยสุดๆเลยนะ <laughs> ซึ่งโมโมจังของเราเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของพันพีอยู่แล้วด้วยเลยทำให้เธอนั้นเปลี่ยนจุดสนใจจากโอคารุนเป็นจีจิคุงในทันทีโอคารุนเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าก็หงอยเดินคอตกไปเลยตัวเรานะไม่ไหวหรอกเราทนดูคุณอายาเซตีเสนียบคนนั้นต่อไม่ไหวแล้วเราจะพยายามหลบหน้าไว้ดีกว่าแต่ในทันใดนั้นเองเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้พูดขึ้นมาเรื่องอะไรจะยอมตัดใจเล่าและภาพตรงหน้าก็จะทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากเพราะหุ่นในห้องทดลองวิทย์มันได้กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูง <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยน่ากลัวโมโมจังที่ได้เห็นเจ้าหุ่นวิ่งมาทางเธอเธอก็จะใช้พลังจิตเพื่อหยุดมันแต่จีจิคุงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงโมโมมากเลยเขาก็เลยกระโดดมาปกป้องตัวเธอไว้จนทำให้โมโมจังนั้นใช้พลังจิตออกมาไม่ได้แต่ในระหว่างนั้นเองเธอก็ได้สังเกตเห็นกับอะไรแวววาวที่อยู่ตรงหว่างขาของเจ้าหุ่นเธอก็เลยคิดว่านั่นน่ะน่าจะเป็นลูกปองแปงของโอคารุนแน่เลยเธอก็เลยใช้พลังจิตเพื่อจะจับตัวมันแต่มันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งมากๆจนยกตัวของเธอกับจีจิคุงนี่ลอยเลยล่ะฮะไอ้เจ้าหุ่นเนี่ยมันก็ได้วิ่งด้วยความเร็วสูงมากมันจึงทำให้โอคารุนนั้นจะต้องแปลงร่างและวิ่งตามมันไปรู้สึกไม่โอเคเลยเลิกเกาะแกะเธอสักทีได้ไหมหลังจากนั้นโอคารุนก็ได้ระเบิดพลังออกวิ่งด้วยความเร็วสูงไอ้เจ้าหุ่นเนี่ยมันก็ได้ตะโกนไปบอกเขาว่านี่แกถึงแกจะพยายามจะหยุดฉันแต่ฉันก็จะไม่หยุดให้แกหรอกหลังจากนั้นไอ้เจ้าหุ่นก็ได้วิ่งขึ้นนำไปทำให้โมโมจังเนี่ยเกือบจะโดนรถเมล์ชนแต่โอคารุนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมาช่วยพวกเขาได้ทันโมโมจังเจ้านั่นอยู่ไหนจากนั้นโอคารุนก็ได้เขวี้ยงโมโมจังออกมาเพื่อที่จะดูว่าเจ้าหุ่นนั้นวิ่งไปถึงไหนแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกวิ่งต่อด้วยความรวดเร็วจนจะตามเจ้าหุ่นนั่นทันแล้วโมโมจังเธอก็ใช้พลังจิตเพื่อจะหยุดเจ้าหุ่นนั้นให้ได้ไม่เอายังไงฉันก็จะไม่ยอมตัดใจแน่ฉันจะต้องวิ่งไปให้ถึงที่นั่นให้ได้แล้วหลังจากที่มันพูดจบร่างกายของมันก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่มันก็ยังไม่ตายหรอกฮะมันนั้นได้ประกอบร่างกายของตัวเองขึ้นมาใหม่และออกวิ่งต่อไปจนทำให้พวกเขานั้นพลัดหลงกับเจ้าหุ่นอีกครั้งแต่โมโมจังก็ดูเหมือนว่าจะมีแผนเอาไว้แล้วนะเธอเนี่ยก็ได้ใช้มือทุบอะไรบางอย่างที่อยู่ในมือของเธอซึ่งพอทุบไปทีนึงเสียงเจ้าหุ่นก็ดังขึ้นมาร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเลยจนเสียงของมันก็มาบรรจบที่หลุมขยะแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อพอไปถึงมันเนี่ยก็ได้นอนกองกับพื้นพร้อมร้องด้วยความเจ็บปวดน้อยแน่เจ้าพวกบัดซบเหลือแค่ก้าวเดียวเท่านั้นโอคารุนก็ได้ถามมานะว่ารู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ที่นี่โมโมจังก็เลยบอกว่านี่ดูนี่สินี่นะคือหัวใจของมันนั่นเองฉันน่ะคว้าไว้ตอนที่มันนั้นแยกร่างยังไงล่ะเธอก็ได้ไปพูดกับเจ้าหุ่นว่าแล้วนายจะหนีทำไมล่ะเราไม่ได้จะจับนายกินซะหน่อยแต่นายต้องสัญญามาก่อนนะว่าจะเอาลูกปองแปงมาให้ดูนะเพราะนั่นอาจจะเป็นลูกปองแปงของโอคารุนก็เป็นได้หลังจากที่เธอพูดจบก็ได้มีเสียงผู้หญิงคนนึงดังขึ้นมาทาโร่นั่นนายเหรอเมื่อเจ้าหุ่นได้ยินแบบนั้นเขาเลยรีบลุกขึ้นไปคุยกองขยะเพื่อตามหาต้นเสียงในทันทีหานะเธออยู่ที่นี่ใช่ไหม มันเนี่ยก็คุยไปคุยมา จนเจอเข้ากับหุ่นทดลองวิทย์ผู้หญิงตัวหนึ่งในที่สุดฉันก็หาเธอเจอ หุ่นผู้หญิงเนี่ยก็ได้ถามนะว่าทำไมถึงต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อตามหาเธอขนาดนี้ล่ะ มันก็เพราะว่าฉันน่ะรักเธอยังไงล่ะ ตั้งแต่ฉันได้พบกับเธอเป็นครั้งแรกทุกๆ อย่างในชีวิตฉันมันก็เปลี่ยนไปโลกทั้งใบที่เคยเป็นสีเทาของฉัน มันก็ได้สดใสขึ้นมาอีกครั้ง โอคารุนเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็คิดไปถึงวันที่เจอกับโมโมจังครั้งแรก เธอนั้นเปลี่ยนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเขา ก่อนที่หุ่นผู้หญิงเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้นะ ยุคสมัยที่เราถูกสร้างขึ้นมามันต่างกันเกินไป ฉันน่ะเก่าแล้ว รีบพากลับไปไว้ที่เดิมเถอะ ไม่งั้นนายจะอันตรายไปด้วยนะ หุ่นชายเนี่ยก็ได้ตอบว่า ถึงจะเป็นอันตรายฉันก็ไม่แคร์ ถ้าได้อยู่กับคนที่รักไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไม่ปล่อยเธอไปแน่ เราหนีไปด้วยกันเถอะ ถ้าตอนนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ฉันคงจะเสียใจไปชั่วชีวิต เมื่อได้ยินแบบนั้น ใจของโอคารุนก็พองโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.